ตอนนี้นะคะพี่ๆทีมงานอาสาเขาก็ทยอยขุดหลุมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งภารกิจวันนี้นะคะสำหรับทีมนี้เนี่ยเขาจะต้องขุดหลุมเพื่อที่จะฝังเสาแนวรั้วเนี่ยนะคะทั้งหมด สามสิบ ต้นค่ะ แต่ว่าต้องทำงานแข่งกับเวลาเพราะว่ากลัวว่าฝนมันจะตกนะคะหลุมนี้ก็แบบว่าคือดูหน่วยก้านใช้ได้เลยนะ <laughs> หน่วยก้านในการขุด
เคยเคยมาขุดแล้วครั้งหนึ่งอ่ะ
อ๋อ เคยมาขุดแล้วครั้งหนึ่งเหรอคะ
ใช่ตอนที่ทำเสา
นู่นไงเสาไม้เสาไม้
ไม้อะค่ะ
อ๋อ ตอนที่ทำรั้วไม้
ครั้ง เมื่อปีที่แล้วใช่
นี่ค่ะ คือเขาพี่เขาเคยมาขุดครั้งหนึ่งพี่เลยรู้ว่าจะต้องขุดประมาณไหนให้มันเหมือนกับเป็นเป็นฐานสี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมคะ ให้ลึกประมาณ ห้าสิบเซนติเมตร ฐานกว้างก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะคะ หูยแรงดีมากอะ สุดยอด <laughs> ด้านหลังก้าปูนี่ก็จะมีคุณพ่อคุณลูกนะคะ มาช่วยกันขุดหนึ่งหลุมนะคะ ไหวไหมลูก เหนื่อย <laughs> เหนื่อยแล้วเหรอ <laughs> ยังไงบ้างคนไหนขุดหลัก คุณพ่อขุดหลักหรือหนูขุดหลัก คุณ <laughs> ร้อนไหมคะ ร้อนนะคะ สู้ไหม
อยากให้เขามาเรียนรู้ อยากให้เขามาสัมผัสในสิ่งที่เด็กน้อยคนจะมีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติที่แท้จริง อยากจะปลูกฝังความรู้สึกรักธรรมชาติ แต่ถ้าวันนี้เขาไม่เข้ามาไม่ได้เรียนรู้เนี่ย ต่อไปเขาก็จะเห็นแต่อะไรที่มันเป็นปูนๆเป็นตึกๆ
ตอนนี้นี่เป็นขั้นตอนอะไรอะครับพี่
ขั้นตอนแรกก็ขุดท่อ
ครับ
ขุดหลุมฝังท่อก่อนครับ
ครับ
เพื่อจะไปถึงบ่อน้ำ
เราจะต้องขุดยาวขนาดไหนตรงนี้
ประมาณสักห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร คิดว่าใช้เวลานานไหมครับ
ก็นานครับสักสองสามชั่วโมงได้ครับ
ครับ สองสามชั่วโมงเนาะเวลาตรงนี้นะครับ
ครับ
ดินนี่ความแข็งใช้ได้เลยนะครับ ระหว่างทางที่ขุดนี่ก็จะเจอหินที่ปนอยู่กับดินนะครับ ซึ่งก็ขุดเจาะลงไปพี่บอกเจาะลงไปใช้แรงนะพี่ ใช้แรงอย่างเดียวเลยนะ โอเค เกิดอะไรขึ้นครับ เห็นทางนี้ส่งเสียงโวยวาย
น้ำน้ำเมื่อกี้มันเหมือนเบ็ดอะเกี่ยวหูพอดีเลย
โอ
ปึ๊ด้เลย
เป็นไรเป็นไรหรือเปล่า
มองไม่เห็น ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ พอดีดึงดึงออกได้
อ๋อ ครับ
เกือบได้เลือดแล้วเกือบได้เลือด
กิ่งไม้เนาะ เกือบได้เลือดแล้วครับ พี่มาจากไหนกัน
<chuckles> พอมาจากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพเลยเหรอครับ
ฮะ
ทำไมถึงชอบทำกิจกรรมอาสาแบบเนี้ยครับ
ก็อันดับแรกเลยคือก็อยากจะเข้ามาช่วยเฉยๆคือเราเรายังมีแรงอยู่
ครับ อืมอืม
เราก็อยากเออใช้แรงของเราเนี่ยมาทำอย่างนี้คือบางคนอาจจะไม่มีแรง
ครับ
ส่งทุนทรัพย์มาอะไรเงี้ยเรามีเวลามีแรงเราก็มาด้านนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม ครับ
ตอนอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ได้อะไร
ครับ
มาทำอย่างนี้มันยังรู้สึกได้ประโยชน์มากกว่าครับ
พี่ครับ นี่มาจากไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ นี่มาครั้งแรกปะ
ใช่
ครั้งแรกเลยเหรอ
ก็พี่สาวพี่ชวนมา
ครับ ปกติได้ทำอะไรแบบนี้ป่ะครับ
ไม่ค่อยอะค่ะ ก็สนุกดีแล้วก็รู้สึกดีที่มีส่วนร่วมค่ะ ช่วยอนุรักษ์ป่า
ครับ ปกติมางานแบบนี้บ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยครับ ครั้งแรกครับ
นี่ครั้งแรกเหรอ
ครับ
มาจากไหน
มาจากสระบุรีครับ
ทำไมถึงตัดสินใจมาครับ
คือมีน้องครับ น้องชวนมาครับว่าให้ลองมาดู
อืมอืมอืม
ใครจะชอบอะไรประมาณนี้
ครับ ปกติทำงานอะไร
คือเป็นผู้รับเหมาครับ
เป็นผู้รับเหมา โอ้ก็ก็ก็อยู่กับอะไรแบบนี้เหมือนกันเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมเป็นหัวหน้างาน <laughs> คุมอย่างเดียว
เป็นหัวหน้างานอ๋อไม่คุมอย่างเดียว คุมอย่างเดียว
ใช่ครับ
วันนี้ก็เลยตัดสินใจมาใช้แรงงาน
ใช่ครับ ลองมาใช้แรงดูบ้างครับ
ด้วย เป็นไงบ้างครับ
อากาศบริสุทธิ์ครับ หายใจโล่งกว่าในเมืองเยอะครับ
อืม อืมอืม
คือเราเหนื่อย แล้วเราก็ไม่ได้เหนื่อยมากขนาดที่แบบ การใช้ชีวิตในเมืองมันเหนื่อยมากกว่าครับ
อ๋อ
<laughs> คือเราได้เห็นว่า
อืม
เรามีคนที่แบบว่าคิดที่จะทำอะไรเพื่อสังคมมากมายขนาดนี้ครับถ้าเกิดเราไม่เข้ามาจุดนี้เรามองไม่เห็นครับ
อืมอืม อืมครับ
คือถ้าได้แต่ฟังเราก็เราก็ได้ยินอย่างเดียวครับ
อืม
เราไม่ได้สัมผัสครับ
ครับพอได้มาสัมผัสแบบใกล้ๆชิดแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีครับ รู้สึกว่า รู้สึกดีที่ยังมีคนที่แบบคิด คิดดีต่อโลกเราเยอะขนาดนี้ครับ
อืม
ดินข้างล่างค่อนข้างแข็งครับ ดินผสมหินด้วย แล้วก็รากไม้ที่อยู่ใต้ดิน ก็อย่างที่เห็นครับ หักไปสองอันแล้วจอบ
คนนี้ครับคนนี้ อุ้ยจอบพังเลยโอ้โหคนนั้นแข็งแรงมาก
ภารกิจสร้างฝายชะลอน้ำ อาสาสมัครเริ่มจากช่วยกันทำโครงสร้างฝายจากต้นกระถิน ไม้โตเร็วที่มีอยู่มากบริเวณลำห้วยแถบนี้ เพื่อมาทำเป็นเสาหลักยึดฝายให้มีความแข็งแรงค่ะ
วันนี้นะครับแม้จะเป็นวันที่เริ่มต้นเป็นวันเตรียมงานนะครับ แต่ว่างานที่ จะต้องทำเนี่ยถ้าเทียบกับปริมาณคนแล้วนี่ถือว่า เป็นงานที่ใหญ่พอสมควรนะครับ รวมถึงอุปกรณ์พวกมีดต่างๆด้วยก็มีอยู่ไม่กี่เล่ม แล้วก็มองไปฝ่ายด้านนู้นนี่ก็ถือว่า ยาวหลายเมตรอยู่
หมดยาทำให้มันแหลม
เอากบร้อยดินสอมา
อ่าอันนี้ทำอะไรอยู่
จะเอาไปปักเสาตรงนี้
เหลาไม้ถือไม้ใช่ไหมเมื่อกี้โดนอะไรบาดนะครับ
มีดเออมีเอออันนี้มันบาดครับ
อ๋อไม่ได้ใส่ถุงมือดิเดี๋ยวเอาถุงมือไปใส่นะวันนี้โดนบาดเลยตัวเล็กนะครับโอเคสู้ๆครับ ถามคุณแม่นิดนึงว่าทำไมถึงตัดสินใจให้น้องภูมาทำงานในวันนี้
อ๋อ นี่เขาเป็นมนุษย์บ้าพลัง
มนุษย์บ้าพลัง
ใช่ค่ะ ต้องออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ตลอดเวลา
ครับ
เพราะว่าเขาอยู่อยู่ไม่นิ่ง
เออ ครับ
ถ้าอยู่บ้านนะคะ
อืม
เนี่ยชอบอย่างนี้เลยเล่นเกม
เล่นเกมเหมือนเด็กเด็กรุ่นใหม่ทั่วไปใช่ไหมติด
ค่ะ ค่ะ เด็กติดเกมใช่ค่ะ
iPad ติดเกม
แล้วพอเราพาออกมาอย่างนี้
อืมอืมอืม
ชีวิตเขาแบบมีความสุขนะคะ ได้สัมผัสกับธรรมชาติ
อ๋อ
ความสูงจากพื้นดิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน
พี่หมีดูแบบโหชำนาญมากเลย
อ๋อมันมันขึ้นที่การหลักการฟันครับ
ครับ
ฟันไม้มันจะฟันยังไงถึงจะขาดเร็ว
ครับแต่ว่าวันนี้ก็เห็นแบบมือใหม่ผู้หญิงมาเพียบเลย
อ่าครับอ่ายังไม่เป็นยังไม่เข้าใจแล้วเราค่อย ฝึกกันไปดูกันไป
ขอเรียนรู้วิชาหน่อยพี่จะขอช่วยหน่อยให้มีงานให้ทำไหม
อะไร ลองอ่ะ นี่แหละก็ตัดเนี่ยเป็นท่อนอ่ะตัดให้ขาดเหมือนเหมือนรอยเดิมอ่ะอ่ะลอง
ไหน อ่าอ่ายังไง ยังไงพี่
อ่าเฉียงเฉียงนิดนึง
เฉียงๆนะ
ถ้าถ้ามือกำด้ามมีดดีๆมันก็โอเคไม่เออ
ยังไงอย่างนี้อ่า
<laughs> อย่าอย่าปล่อยมาก็แล้วกัน
ดูเก๊ๆกังๆนิดนึงนะครับ
<laughs>
ได้ยัง
อ่าได้แล้ว
เย้ ได้แล้ว บงไม้ไผ่อันแรกของผม สองสามอ้ว นี่นะครับจากบ้องไม้ไผ่ตอนนี้
กลายเป็นฟากไม้ไผ่เวลาเข้าไปตั้งก็จะตั้งอย่างนี้ครับอ่ามัด
ตรงนี้ ครับ
ไม้แนบอีกทีหนึ่งมัดนี่
ครับ ตัวนี้มันจะมีประโยชน์ยังไงพี่
อ่าอ่าก็นี่ไงเวลาตั้งปุ๊บมันจะกลายเป็นแผงอย่างงี้ไง
อ่า
อ่าเราเอาดินลงไปปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันก็อุดแล้วดินไม่ไหลออกมาข้างนอกแล้ว
อ๋ออืมอืมอืม
ต่อหนึ่งท่อนอ่ะความกว้างสามสิบเซน